ขยี้ฟุตบอลมีสตอรี่ ย้อนรอยผู้รักษาประตูสุดป่าตำนานของแมนซิตี้ ผมเชื่อว่าแฟนๆแมนซิตี้ก็คงงงว่าตาลุงคนนี้เป็นใคร แล้วเขาทำไมถึงเป็นตำนานของแมนซิตี้ ผมจะพามาให้รู้จักกับเขา และเขาคนนี้ก็คือ Bert Trautmann ในที่นี้จะขอเรียกสั้นๆว่าปู่เบิร์ดละกันนะครับ ปู่แกเป็นชาวเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แกเป็นทหารของนาซีภายใต้การนำของอดอล์ฟฮิตเลอร์ ที่สำคัญคือแกได้ยศกางเขนเหล็กมาด้วย ซึ่งถือว่าเจ๋งพอตัวเลยแหละ จนมาถึงวันหนึ่งแกกับพรรคพวกพร้อมกันถึง 1,000 นาย ได้เข้าบุกเขตอังกฤษ แต่เจอซ้อนแผนพินาศยกกองสิครับ จนสุดท้ายเหลือแค่ 90 คนจาก 1,000 ก่อนที่แกจะโดนจับตัวมาที่ค่ายเชลยในอังกฤษ วันเวลาผ่านไปแกก็ได้เจอกับเพื่อนๆที่เล่นพนันบอลกัน โดยถ้าฝั่งไหนยิงจุดโทษเข้าก่อน ก็จะได้บุหรี่ทั้งหมดไปเลย แล้วแกก็อาสาเป็นประตู ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับว่าไม่มีใครยิงประตูปู่เบิร์ดเข้าเลยสักคนในค่ายนั้น แล้วก็เป็นจังหวะซิทคอมที่มีผู้จัดการทีมเซนต์เฮเลนทีมท้องถิ่นที่เข้ามาเห็นพอดี ก่อนที่เขาจะขอร้องกับเจ้าของค่ายเชลยว่า อยากได้ปู่เบิร์ดไปร่วมทีม พอแข่งเสร็จแล้วก็จะนำกลับมาคืนที่ค่ายทุกครั้ง ซึ่งปู่เบิร์ดแกก็เป็นคนง่ายๆ ใครพาไปไหนก็ไปไม่ขัดขืนอะไรทั้งนั้นเลย ผู้จัดการทีมสั่งปู่เบิร์ดว่าห้ามพูดอะไรนะ แล้วก็บอกเพื่อนๆในทีมปู่ว่า ปู่นะมาจากสกอตแลนด์ คนอื่นๆก็เชื่อด้วย แต่ปู่เบิร์ดดันหลุดพูดสำเนียงเยอรมันออกมา ชิบหายกันละสิทีนี้ เพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่ยอมรับแก เพราะว่าแกเป็นทหารนาซี ถึงสงครามจะจบลงก็จริง แต่ความคับแค้นมันก็ยังมีอยู่ แต่ปู่ก็ใช้ฝีมือเข้าสู้จนสุดท้ายทุกคนก็ยอมรับในตัวแก จริง ๆ ปู่เบิร์ดสามารถเดินทางกลับประเทศเยอรมันได้ แต่แกไม่กลับเพราะอยากจะเตะบอลที่นี่ แถมเขายัง in love กับลูกสาวผู้จัดการทีมเซนต์เฮเลนอีกด้วย จนในปี 1949 จอร์จทอมสันผู้จัดการทีมแมนซิตี้ในตอนนั้นได้เข้ามาชมเกมที่ปู่เบิร์ดลงเล่น ซึ่งถูกอกถูกใจฟอร์มของปู่เป็นการใหญ่ และประกาศเซ็นสัญญาขึ้นจนได้ ปู่เบิร์ดก็ได้เข้ามาร่วมทีมในแมนซิตี้ ที่สำคัญคือแกได้ลูกสาวผู้จัดการทีมเซนต์เฮเลนมาด้วยจริง ๆ แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น จุดพีคที่หนึ่งก็คือ วันที่เปิดตัวนั่งให้สัมภาษณ์กับนักข่าว สโมสรก็ให้ถามปู่เรื่องฟุตบอลอย่างเต็มที่ จนกระทั่งมีนักข่าวปากหมาคนหนึ่ง ถามเรื่องชาวยิวที่เมืองแมนเชสเตอร์ แต่ปู่แกก็ไม่ขอตอบ นักข่าวก็เลยถามมาเป็นชุดเลยทีนี้ แกก็เริ่มหัวร้อนนิดๆทำไมถึงเป็นทหาร ผมเลือกบ่ได้ครับในตอนนั้นคำถามสุดท้ายนะ คุณเบิร์ด คุณมีกางเขนเหล็กไหม มีสิแม่นแล้วคอยมี คราวนี้ล่ะครับ เงียบกันทั้งห้อง เงียบแบบเงียบกริบ วันต่อมาข่าวใหญ่เรื่องปู่เบิร์ดก็ออกมา ชาวยิวในเมืองก็ไม่พอใจสิครับงานนี้ ประท้วงแบบหนักมาก สโมสรก็ต้องกักตัวปู่ไว้ที่สำนักงานออกไปตายแน่นอน ร้ายแรงจนถึงขนาดที่เพื่อนร่วมทีมยังรังเกียจเลย แต่โชคยังดีที่กัปตันอย่างอีริกเวสต์วูดเข้ามาไกล่เกลี่ยสถานการณ์ภายในทีมได้ แต่นอกสนามนั้นเคลียร์เองเถอะเบิร์ดกัปตันไม่เกี่ยว จนเกมแรกกับอาร์เซนอลแฟนต่างพร้อมใจโห่ใส่ปู่ทั้งสนาม โดยไม่สงสัยเลยว่าใครจะเป็นแฟนทีมไหน คือประมาณว่าได้บอลโห่ รับบอลได้โห่ โดนยิงเข้าเฮซะงั้น สรุปแพ้เละเทะเพราะปู่ไม่มีสมาธิเล่นเลย บางทีไปแข่งกับทีมอื่น ปู่เบิร์ดก็โดนแฟนบอลไล่กระทืบด้วย วิ่งหน้าตั้งกันแทบไม่ทัน แต่คนมันจะเป็นตำนานได้นี่แหละอะไรก็หยุดไม่อยู่ ที่สมาคมฟุตบอลระหว่างสโมสรและแฟนบอลกำลังทะเลาะกัน ผู้จัดการทีมเซนต์เฮเลนและภรรยาของปู่เบิร์ดก็เดินเข้ามาพูดถึงปู่ตอนที่อยู่บ้าน จนนักเขียนบทความชาวยิวนามว่าออนามัน ก็เริ่มมองปู่เบิร์ดในอีกด้าน ก่อนจะเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์ประมาณว่า Trautmann คือแพะในการตัดสินครั้งนี้ เขาต้องมารับบาปทั้งหมดแทนฮิตเลอร์ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง การที่เขาต้องมารับความเกลียดชัง นี้มันคือสิ่งที่พวกเราต้องละอาย คนที่ฆ่าพี่น้องของเราคือฮิตเลอร์ ไม่ใช่คนดีๆ แบบเบิร์ด เราต้องตัดสินเขาในสนามสิ และแล้วสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลาย นักเตะเริ่มปล่อยวาง แฟนๆ เริ่มสนับสนุนทำให้ปู่เบิร์ดกลับมาโฟกัสที่ฟุตบอลได้อีกครั้ง จนทำผลงานโคตรเซฟได้เรื่อยๆ แบบดีวันดีคืน จนกลายเป็นผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของลีกจนได้ จุดพีคของปู่แกมาถึงในปี 1956 ในเกม FA คัพดวลกับเบอร์มิงแฮม เกมคู่คี่สูสีดูดีจนมาถึงนาทีที่ 75 ปู่เบิร์ดก้าวหน้าไปปะทะแข้งอย่างรุนแรงกับหน้าแข้งของปีเตอร์มอร์ฟี่กองหน้าคู่แข่ง ปู่เบิร์ดสลบไปเกือบ1 นาที ก่อนจะลุกขึ้นมาเล่นต่อด้วยสภาพที่จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่คือยืนยังจะแทบไม่ไหวเลย แต่แกก็ฝืนเล่นจนจบเกม ช่วยให้แมนซิตี้คว้าแชมป์ทำเอาแฟนๆร้องเพลงเชียร์กึกก้องทั่วเวมบลีย์ส่วนปู่ก็โดนหามส่งโรงพยาบาลตามระเบียบ ผลตรวจคือกระดูกคอร้าว หมอเองก็อึ้งเลยว่ามันรอดมาได้ยังไง เป็นคนปกติก็คงตายคาสนามไม่งั้นก็อยู่ใน ICU แล้ว และสั่งพักปู่เบิร์ดจนกว่าจะหายดี ห้ามลงแข่งเด็ดขาด ปู่เบิร์ดลงแข่งกับแมนซิตี้ทั้งหมด 508 นัด อยู่กับทีมมานานถึง 15 ปี จนเลิกเล่น ปู่ยังมีหนังชีวประวัติที่สร้างมาจากเรื่องจริงของแก เรื่อง The Keeper ในปี 2018 Bert Trautmann เสียชีวิตในปี 2013 ด้วยวัย 89 ปี หากคุณผู้ดูดูแล้วถูกอกถูกใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านข้าง และกด Subscribe ด้วยนะครับ